ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ จะมีเหตุการณ์ใดที่จะบอกให้คุณได้รู้นะคะ การดูดวงแบบโดยรวม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันจ้า ว้าว ดวงชะตาของคุณ มันเป็นช่วงของบุญและบาปนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง Judgment หมายถึง เป็นกรรมดีหรือว่ากรรมไม่ดีนะคะ กรรมดีหรือกรรมชั่วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีการทำความดีเป็นประจำนะคะ ผลบุญกุศลนั้นกำลังจะมาส่งผลให้คุณได้รับบุญกุศลนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ทำความดีนะคะ ก็ให้กลับไปแก้ไขให้มันดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงไพ่กรรมเวรนะคะ เอามาดูใบต่อไป ว้าว กรรมดีที่คุณได้กำลัง มันกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบกับโชคลาภนะคะ โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ หมายถึงกรรมดีกำลังจะตอบสนองคุณแล้วนะคะ ผลบุญผลกุศล ว้าว เทวดามาเป่าแตรบอกว่า บุญกุศลคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้พบกับความ ว้าว แล้วก็จะเป็นปาฏิหาริย์ด้วยนะคะ นี่จะเป็นไปแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ เป็นการมีความโชคดีราวกับปาฏิหาริย์เลยนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง The Magician หมายถึงคุณเป็นคนมีความรู้มากมาย เลยทำให้คุณนี่มีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ เอามาดูใบต่อไป รู้สึกว่าจะมีคนที่ชอบแวะเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนที่รู้จักหรืออาจจะคุ้นเคยนะคะ จะชอบเข้ามาอยากขอความช่วยเหลือคุณเป็นประจำนะคะ อยู่เรื่อยๆนะคะ ไพ่ห้าเหรียญ หรือคุณอาจจะมี มีการใช้หนี้นะคะ เป็นอาจจะช่วงที่ต้องมีภาระการใช้เงินนะคะ ใช้หนี้ใช้สินประมาณนี้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางที่มีคนชอบขอความช่วยเหลือคุณเป็นประจำนะคะ มาดูใบต่อไป การที่คุณมองดูถ้วยที่มันล้มไปนะคะนี่ หมายถึงความเสียใจในอดีต ที่คุณเคยอาจจะมีความผิดหวังมานะคะ อาจจะผิดหวังในเรื่องความรักหรือผิดหวังในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันยังฝังอยู่ในใจของคุณนะคะ ให้คุณปล่อยวางนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการปล่อยวางอดีตที่มันอาจจะสูญเสียไปแล้วนะคะ เสียหาย ความเสียหาย แต่คุณยังมีอนาคตที่นี่รอคุณอยู่ ยังมีถ้วยที่ดี ยังรอให้คุณหันกลับมามองนะคะ ไพ่ใบนี้ให้ปล่อยวางอดีตนะคะ อย่าจมปลักอยู่กับอดีตที่ผ่านมานะคะ มาดูใบต่อไปกันค่ะ ว้าว ให้มามองดูอนาคตข้างหน้านะคะ นี่ไพ่สามไม้เท้า เขาบอกเลยให้ปล่อยวางอดีตซะ แล้วก็ให้คุณมองดูอนาคตที่กำลังจะทำให้คุณมีความก้าวหน้านะคะ ในหน้าที่การงาน การงานนะคะ ในอนาคตที่จะมีการพัฒนารุ่งโรจน์ไปได้ไกลอีกนะคะ นี่ สามไม้เท้าหมายถึงงานคุณกำลังมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ มาดูใบต่อไปกัน ว้าว คุณมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ คุณเป็นคนที่มีหัวการค้าในสมองนะคะเนี่ย ตั้งแต่เด็ก เด็กถือเหรียญหมายถึงคนที่มีหัวการค้านะคะ ที่กำลังคิดที่จะเริ่มในการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ นี่กำลังมีความคิดที่จะเริ่มหรือว่าเริ่มไปแล้วนะคะ นี่กำลังและจะมีโชคลาภในเรื่องการเงินในธุรกิจที่คุณจะลงทุนด้วยนะคะ ดีมาก เอามาดูใบต่อไป The Death The Death มาหมายถึงความสูญเสียอะไรบางอย่างที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะมีความสูญเสียอะไรในอดีตนะคะ ที่ทำให้คุณยังมีความคิดที่เสียใจอยู่นะคะ มีความเสียใจแล้วก็อาจจะมีการสูญเสียอะไรในอดีต คุณอาจจะจบสิ้นเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ความสูญเสีย แต่คุณยังมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณมีการเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่ต้องจมปลักอะไรในอดีตนะคะ ความสูญเสียนั้นไม่ว่าใครก็ต้องได้เจอทุกคนนะคะ การสูญเสียไม่ว่าจะสูญเสียเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หมายถึงความสูญเสียที่มีเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ทุกคนก็ต้องได้เจอ แต่มันก็จะมีแสงสว่าง เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่อยู่เสมอนะคะ มีการจบสิ้นอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างเช่นกันนะคะ เอามาดูใบต่อไป ว้าว สี่ไม้เท้าหมายถึงธุรกิจการงานนะคะ หมายถึงงานหรืองานที่มั่นคงนะคะ เป็นงานที่มั่นคงมาก คุณจะประสบกับความสำเร็จในหน้าที่การงานที่อาจจะได้เป็นเจ้าของร้านค้า เจ้าของกิจการอะไรที่เริ่มต้นเล็กๆ จากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะ แล้วจะพัฒนาต่อยอดไปถึงการเป็นบริษัทใหญ่นะคะ อาจจะเปิดกิจการเล็กๆสำหรับตัวเองนะคะ สำหรับครอบครัว เป็นกิจการครอบครัวเล็กๆนะคะ แล้วจะต่อยอดไปถึงการเป็นเจ้าของโรงงาน เจ้าของบริษัทใหญ่นะคะ อาจจะเป็นการเปิดร้านใหม่นะคะนี่ การเปิดสาขาใหม่ หรืออาจจะหมายถึงการแต่งงานก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ การที่คุณได้ลงทุนเปิดความสำเร็จที่อาจจะมั่นคงขึ้นมานะคะ ความสำเร็จที่มั่นคง สี่ไม้เท้า หมายถึงธุรกิจการงานที่เริ่มมีความมั่นคงขึ้นมาแล้วนะคะ เอามาดูใบสุดท้าย คุณยังมีการติด การถูกผูกมัด มืดแปดด้านมองไม่เห็นทางออกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าธุรกิจการงานคุณจะดี แต่มันก็ยังทำให้คุณรู้สึกหวาดกลัวอยู่นะคะ หวาดกลัวกับอดีตที่ผ่านมานะคะ มันหมายถึงการหวาดกลัวกับอดีต กับห้าถ้วยนะคะ แปดดาบ คุณยังหวาดกลัวแล้วก็อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นมองไม่เห็นทางออกอะไรเลยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกกลัว ไม่กล้าเดินก้าวออกมานะคะ คุณมีโอกาสที่จะสามารถเดินออกมาจากสิ่งที่คุณหวาดกลัวได้นะคะ ความดีที่คุณทำมานะคะ มันจะช่วยให้คุณปลดปล่อยจากพันธนาการที่คุณถูกผูกมัดนะคะ ในอดีตนะคะ หมายถึงการงานคุณก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ขอหนึ่งใบให้เป็นการการันตีก็แล้วกัน ว้าว จริงๆ ด้วยจ้า นี่ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ ความหวาดกลัวที่คุณมีในอดีตนะคะ ความหวาดกลัวแปดดาบ สุดท้ายธุรกิจการงานของคุณจะมีลูกค้าเข้ามามากมายนะคะ คุณเป็นคนที่ค้าขายเก่งมากนะคะ มีลูกค้าเข้ามารับบริการ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาติดต่อกับธุรกิจของคุณนะคะ คุณเป็นคนพูดจาที่สาลิกาลิ้นทองนะคะ หมายถึง <coughs> พูดจาดีมีคนชื่นชอบนะคะ นี่ เป็นไพ่ของการค้าขายนะคะ สามเหรียญ ธุรกิจการงานคุณจะมีลูกค้าเข้ามาอย่างมากมายเลยนะคะ นี่ มีคนเข้ามาติดต่อซื้อขายกับคุณนะคะ สรุปแล้ว หมายถึงโชคชะตาของคุณช่วงนี้ เป็นเพราะบุญกุศลที่คุณได้ทำนะคะ แล้วคุณอาจมีโชคลาภแบบฟลุกๆ หรือแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ มีโชคลาภราวปาฏิหาริย์ ธุรกิจการงานคุณก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีการเจริญเติบโตนะคะ จนได้มาเป็นความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ แต่คุณยังมีความหวาดกลัวอยู่กับในเรื่องอดีตนะคะ ให้คุณปล่อยวางนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมา จากเรื่องที่คุณสูญเสียสิ่งที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายแล้วธุรกิจการงานของคุณจะเจริญก้าวหน้า และก็มีลูกค้าเข้ามาอย่างมากมายนะคะ และก็มีโชคลาภแบบฟลุกๆ เลยด้วยนะคะ มีโชคลาภราวปาฏิหาริย์ด้วย มีเรื่องราวเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์เลยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ขอให้คุณมารับพลังงานที่ดีในวันนี้นะคะ ขอน้อมรับพลังงานที่ดีนี้ไปด้วยกันนะคะ